สวัสดีจ้า ฮู้มีผู้ใดฮู้บ่ว่าหมากอันนี้เป็นหมากอีหยังนี่พี่น้อง มื้อนี้เบนพาพามาลองกินพี่น้อง มามามาตามเบนมาจ้ะมาลองเบิ่งว่าเป็นหมากอีหยังมาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า พบกับเบนอุดรพากินพาเที่ยวในประเทศสิงคโปร์อีกแล้วพี่น้อง เต้นเต้นเต้นฮู้บ่จ้าว่าเป็นหมากอีหยังเนี่ย เมื่อวานเบนไปซื้อกับเขาวมันไปเห็นพี่น้อง จริงๆเราเบนเห็นน่ะมันนานแล้วล่ะอันเนี้ยเบนบ่บ่เคยรู้ว่ามันหมากอีหยังจนเบนไม่มาเบิ่งเอ่อเปิดไปพ้อช่อง YouTube ช่องนึง เป็นถึงรู้ว่าเป็นหมากกระบองเพชรเบนบ่เคยรู้ว่าต้นกระบองเพชรมีลูกผลออกมาแบบนี้แล้วเบนก็บ่เคยรู้ว่าต้นกระบองเพชรกินได้หรือว่าลูกผลผลไม้ของเขาน่ะกินได้พี่น้อง อันตั้งแต่เกิดมาจนอายุถึงสี่สิบแล้วพี่น้อง บ่เคยรู้ว่ามันมีผลไม้มีต้นกระบองเพชรน่ะสิมีลูกออกมาแบบนี้แล้วก็สามารถกินได้บ่เคยรู้พี่น้องเพราะว่าอยู่ตามมันนอกบ้านเฮาก็เก็บบักเล็บแมวบักเมาตัวกินพี่น้องบักบกบักหยังจังซี่เนาะก็บ่ฮู้นะพี่น้องว่ากินได้จนมาเบิ่งช่อง YouTube ช่องนึงมาเปิดพ้อเขา บอกว่ากินได้แล้วก็หวานพร้อมรสชาติมันแซ่บพร้อมแล้วเป็นบ่เคยกินเกิดขึ้นมาบ่เคยกินจักเทื่อพี่น้อง มาอยู่สิงคโปร์นี่ล่ะอีหยังที่บ่เคยกินก็ได้กินอีหยังบ่เคยลองก็ได้ลองไอ้พี่น้องอันนี้บ่เคยเคยกินจักเทื่อมาอยู่สิงคโปร์สิบห้าปีแล้วพี่น้อง แล้วก็บ่รู้พร้อมว่าเป็นลูกกระบองเพชรเด้นี่พี่น้องบ่รู้เลยเด้เป็นบ่รู้ว่าเป็นลูกกระบองเพชร มันไปตลาดมันเห็นนะมันมันตอมสิมีลูกมันสิลูกน้อยกว่านี้มันก็ว่าเอ๊ะมันเป็นผลไม้มันมันหมากอีหยังก็บ่ฮู้นะพี่น้อง เพิ่งมารู้ตอนที่ว่าเห็นเฮ็ดช่อง YouTube นี่ล่ะไปเปิดเบิ่งนะพี่น้องก็เลยไปเห็นโอ้ถึงได้รู้ว่าอันนี้ ลูกกระบองเพชรก็กินได้ บ่เว้าหลายพี่น้องเฮามาลองชิมเบิ่งว่ามันหวานบ่มื้อวานมันซื้อมาสี่หน่วยหน่วยละห้าเหรียญห้าเหรียญสิงคโปร์เด้อพี่น้องตกเงินไทยก็ประมาณลูกละร้อยกว่าบาทไปเล่นซื้อมาลองเบิ่งสี่ลูกว่ามันสิแซ่บบ่บ่เว้าหลายพี่น้องเฮามาลองเบิ่งพร้อมๆกัน มันก็สิเป็นลูกประมาณนี้นะพี่น้องลูกใหญ่นะพี่น้องลูกห้าเหรียญนะลูกใหญ่อยู่ บ่คิดว่ามันสิแพงขนาดนี้พร้อม แต่ว่าก็อยากลองนะพี่น้อง แล้วก็อยากเอามาให้พี่น้องเบิ่งนะ มาลองไปพร้อมๆกันพี่น้องมา เริ่มบ่รู้ละบ่รู้ว่าสิตัดใจพี่น้องเพราะว่าบ่เคยกิน เห็นเขาตัดก้นเขาก็ตัดก้นก่อนเนาะ ตัดก่อนนะพี่น้อง ตัดมาก้นมันสิแบบนี้ แล้วก็เบนก็สิตัดหัวมัน มื้อนี้บรรยากาศโอ้โอ้มีข่อย มื้อนี้สิงคโปร์ อากาศสิแบบว่า ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่เด้อพี่น้อง มันแม่นต้นกับมันแม่นลูกกระบองเพชรบ่ล่ะนี่พี่น้อง เพื่อมันแก้วมังกร เป็นก็บ่ได้ถามเขาเลยพี่น้องว่าต้นแม่นลูกกระบองเพชรหรือแก้วมังกรอันนี้เดี๋ยวมาซิมกันเบิ่ง ลูกหยังก็สร้างเถาะ ซิมกันไปพร้อมๆกันพี่น้อง ตัดก้นมันอีกก่อน แต่ว่าเป็นล่างแล้วเด้อพี่น้อง โอ้ยหาแดกดากเอ้ยอันนี้มันแก้วมังกรมันบ่แม่นอันตัวลูกกระบองเพชรโอ้ยหาแดกดากคุณเอ้ยมาโง่คักแท้เนาะ เบนก็เข้าใจว่า แก้วมังกรมันสิมีแต่สีชมพูอย่างเดียวห่างเอ้ยมีสีเหลืองพร้อมเด้ ก็สร้างมันเนาะพี่น้องซื้อมาแล้ว บ่เคยกินจักเที่ยลูกสีสีเหลืองนี่ ลองกินซะเลย ย้านมีดบาดมือ อืม อันก็หวานตัวละพี่น้อง หวานดีไหมจ๊ะ โอ้ยแล้วว่ามันนอกคักเนาะพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าแก้วมังกรมีสีเหลือง ที่แท้อัน แก้วมังกร หาคนเอ้ย เพราะว่าเป็นเบิ่งในช่อง YouTube เลยนะพี่น้อง อันลูกก่อนกระบองเพชรน่ะมันสิคล้ายๆกันกับ แก้วมังกรเลยเด้อพี่พี่น้องมันสิคล้ายๆกันเลยเบนก็เข้าใจว่าอันนี้เป็นแก้วมังอันเป็นกระบองเพชรเป็นลูกกระบองเพชรเป็นถึงซื้อมา แต่ว่าอันนี้ก็หวานอยู่ดอกพี่น้อง มีหน้าเขาขายลูกละห้าเหรียญ เพราะว่าเขา กินเขาสีหอมๆนะพี่น้องหอมๆหวานๆน่ะ หวานมากเลยพี่น้อง ลองลูกอื่นก่อนว่าสิหวานคือกันบ่ โอ้ก้นเขาสิมีอันนี้ ก้นในก้นเขามันสิมีติ่งแบบนี้พี่น้อง คือแม่นพี่น้องบางคนอาจสิรู้ก็ได้แต่ว่าสำหรับเบนบ่ฮู้อิหยังเลยพี่น้องบ้านนอกบ้านนอกเนี่ยได้ผัวสิงคโปร์ ก็สักแต่ว่าได้ผัวสิงคโปร์ได้มาอยู่สิงคโปร์ก็สักแต่ว่าได้มาอยู่สิงคโปร์พี่น้องเอ้ยบ้านนอกอีหลีได้เบนน่ะนะ สิบหน่วยนี่ลองเบิ่งเนาะพี่น้องว่าสิหวานบ่ นี่เปิดออกมาก็สิเป็นแบบนี้ สิหวานบ่ชิมเบิ่งก่อน บ่รู้ว่าของประเทศอิหยังล่ะพี่น้องอันนี้บ่ได้ถามเขาเมื่อวาน มั่นใจแฮงก็นึกก็คิดว่าเป็น ลูกอันกระบองเพชรนะ ก็บ่ได้ถามเขา พูดกันพี่น้องหวาน เพราะว่าเบิ่งเบิ่งนั่นเบิ่งอยู่ข้างในนั่น YouTube ช่อง YouTube นั่นเนาะ ลูกกระบองเพชรน่ะเนื้อมันสิเป็นสีเหลืองนะ แต่ว่าผิวด้านนอกมันก็สีคล้ายๆกันนี่แหละพี่น้องแต่ว่ามันสิลูกน้อยกว่านี้ แล้วเบนเป็นคนมักลองนะ เลยอยากลองเบิ่งเดี๋ยวมื้อหน้าสิไปหาอยู่แล้วสิไปถามเขา บ่มีบ่เดี๋ยวสิเอามาลองเบิ่ง เนาะพี่น้องเนาะ กินอันนี้ไปก่อนแซ่บอยู่พี่น้อง ปกติเป็นกินแต่หน่วยสีชมพูเนาะพี่น้องเนาะมันก็บ่ค่อยหวาน มันสิแบบบางบางหน่วยก็หวานอยู่หั่นบ่หวานปานนี้นะเราก็สิจืดอันนี้ เขาสิมีเอกลักษณ์ของเขาแบบ หวานหอมแบบใดบ่รู้พี่น้องมันแบบหวานๆหอมๆแหมเว้าบรรยายบ่ถูกนะพี่น้องต้องมาลองชิมเบิ่ง ลูกละห้าเหรียญก็ถือว่าบ่แพงนะพี่น้อง เพราะว่าเขามีความแบบ หวานหอมรสชาติเขาดีนะพี่น้อง ก็ถือว่าบ่แพง คันผู้ใดว่าแพงก็ปลูกเอาตัวเนาะแม่นบ่พี่น้อง <laughs> เว้าเล่นซื่อดอกจ้ะ กินสองลูกนี่อิ่มข้าวได้เลยเด้อพี่น้องเพราะว่ามันหน่วยใหญ่ หวานดีพี่น้อง แล้วก็ออกออกหอม เหลือไปสองลูก เพราะว่ากินสองลูกก็อิ่มมันหน่วยใหญ่คักกันพี่น้อง หน่วยบักใหญ่คัก สำหรับผู้หน่อยนะเขากินลูกเดียวเขาก็เพิ่นก็สิอิ่มแล้วล่ะแต่ว่าเบนนี่ ส่งเป็นคนกินหลายจักหน่อยนะพี่น้องสองสองลูกยังบ่ค่อยอิ่มปานใดก็สิสามลูกพู้นแหละ <coughs> อิ่มแบบแท้ของแท้แน่นอนนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องฝากขอบคุณนะคะขอบคุณ เอฟ ซี นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นน้ำเนยด้วยค่ะขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะที่เขามารับชมเบนไปแล้วค่ะเบนอุดรไปแล้ว เบิ่งผลไม้มาผิดผิดอย่าง ไปแล้วพี่น้องอ่าคลิปหน้าค่อยพอกันไหมเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำเลยจ้าสวัสดีจ้า